ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับ เข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะ มื้อนี้วันนี้ผมได้มาครับ สร้างน้ำทำบุญอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคาย ติดกับแม่น้ำโขงนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ สิเอาบรรยากาศสวยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมสู่คนนะฮะ ได้เบิ่งได้ชมนะครับเด้อ ครับ เพราะมื้อนี้ผมกะตอนเช้าผมก็ได้มานะครับ ทำบุญอยู่ที่นะฮะ หมู่บ้านเทพประทัดนะครับ หมู่บ้านเทพประทัดเด้อครับเด้อ อยู่บนภูเขา ด้วยบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าก็สดชื่นนะครับ นี่คือบรรยากาศในวัดเนาะครับเนาะ ครับ นะฮะ บรรยากาศในวัด อันนี้เป็นโบสถ์เป็นวิหารอยู่บ้านเทพประทัดนะครับ ครับ มื้อนี้ผมได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ก็ขอบุญกุศลนี่ส่งให้ญาติธรรมสุผู้สุคน บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสุคนนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญนะครับเด้อ ครับ เอาบุญส่งให้ก็ขอให้มีแต่ความสุขร่ำรวย อันความเจ็บอย่าได้ อันความไข้อย่ามีเนาะครับเนาะ ครับ นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บนภูเขานะครับ ครับ ที่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ได้เบิ่งบรรยากาศ ครับ นี่เป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาสก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทานนะครับเด้อ เอาบุญเอากุศลให้สุผู้สุคน นี่กันได้มาวัดมาวากันหลายคนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องญาติธรรม เอฟซีสุคน ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน สวัสดีครับคุณแม่ โชคดีปีใหม่จ้า ขอให้ร่ำรวยสุผู้สุคน มีแต่ความสุขความเจริญเนาะแม่เนาะ นี่ละบุญกุศลเฮาได้มาวัดมาวา ได้เอาบุญเอากุศล เงินไหลนองทองไหลมาเนาะแม่เนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ครับ โอ้ สังกะลีน้อย เบิ่งดู สังกะลีน้อย ไหน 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 ตาเบิ่งดู ตาเบิ่งดู โอ้ย ยิ้มเบิ่งดู โอ้ย โต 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 สิบวชว่าติ อยากบวชเป็นบ่เนี่ย อยากบวชเนาะ โอ้ย เก่งเว้ย สังกะลีน้อยเก่งๆ นี่นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เด็กน้อยมีบุญตั้งแต่พุ้นแหล้ว ตั้งแต่เกิดมาหายากอยู่เด้ครับ เด็กน้อย เท่ากับว่าอายุจักขวบแล้วเหรอ 3-4 ขวบเนาะ 5 ขวบ 5 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบนะฮะ เพิ่นอยากบวชนะฮะ เพิ่นได้มาเป็นสังกะลีอยู่ที่วัดนะครับเด้อ เป็นสังกะลีอยู่ที่วัดนะครับ ไปนั่งตรงๆ หันหน้ามาทางนี้เด้อ หันหน้ามาทางตาเด้อนี่ โอ้ย โธ่ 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 นี่แหละครับ สะผลบุญไว้ตั้งแต่น้อยๆ ไปทางใดบ่ได้อดบ่ได้อยากเด้ เป็นอานิสงส์ผลบุญ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ส่วนลูกส่วนหลานเด็กน้อยคู่มื้อนี่แฮงดูแลยากครับ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันก็บ่ค่อยดี คันได้ดึงเข้าวัดเข้าวาก็สิได้เป็นคนดีแต่น้อยๆ บอกง่ายสอนง่าย ด้วยอานิสงส์ผลบุญก็สิได้คุ้มครองเด้อ ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอฟซีสู่คนนะครับเด้อ ครับ ถ้ามีโอกาสก็ได้เอาลูกเอาเต้าเข้ามาที่วัดที่วาได้นะครับเด้อ นี่แหละ หม่องนี่ละ หม่องสิเป็นคนดีครับ ลูกเฮาได้สะสมบุญตั้งแต่น้อยๆ ลูกๆ หลานๆ ก็สิกลายเป็นคนดี บอกก็ง่าย สอนก็ง่าย โตขึ้นมาก็สิได้เป็นเจ้าคนนายคน ได้สร้างน้ำทำบุญ เป็นอานิสงส์ผลบุญครับ มื้อนี้ผมสมหวังได้มาทำบุญอยู่ที่นะฮะ บ้านเทพประทัดนะครับเด้อ อยู่จังหวัดหนองคาย อำเภอสังคม ก็ฝากบุญฝากกุศลให้สู่ผู้สู่คนครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บก็แฮงหลาย เข้าวัดเข้าวาห่างไกลจากโรคโควิดเนาะแม่เนาะ
ลุกขึ้นนั่ง
ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตา
ปจา
ยิโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอิมินาอุทิเสนาจากิปังสุลเพเกวตันุปาทานาเกทานัง
เกสันตานินาธรรมาย
าวานิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาจโตภเวภเวอุโชจิตตัง
สติ
ปัญญาสเลโพริยมีนามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม
พุทธติ
ปวโรนาโทธัมโมนาโทอรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโร
มะมังเต
โสตมานุภาเวนามาโรกาสังลาพันตุมา อัคคโตเวปัสสันนานังอัคคังธัมมังวิชา
นาตัง
อาเคพุทเทปัสสันนานังทักขินายเย อนุตตเร อาเคธัม
เม
ปัสสันนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเคสัง
เก
ปัสสันนานังปุญญาเขเต อนุตตเร อากาสมิงทา
นัง
ทัทตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโส
กิติสุขัง
พลังอากาศทาตาเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโตเท
วะพุทโธมนุ
โสวาอากาปตโตปโมทติติภวตุสัพพมังคลัง รัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนมัทายนมันนายนวิภูสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสากายาสาทิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาปรมจริยานุกายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติยนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กายเนวาจาย
วเจตสวา พุทเทกุกัมมัง
สังเกกุกัมมัง
ปัจจตังมยายัง
พุทโธธัมโมสังโฆปฏิคันหตุอัจยันตัง กลันตะเลสังวริตุงวะพุทเทวะธัมเมวะสังเฆ อันธา ยังพันเต อาปุสสามะ อาหุงกิจจามยัง อาหุงกาลิยา
จัสถานิตุมเหการังมัญญาธา
สาธุ ครับนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ มื้อนี้ผมได้มาทำบุญนะฮะ ที่วัดจอมแก้วนะครับ วัดจอมแก้วนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ในวัดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีโอกาสเฮาก็ได้มาวัดมาวา บุญกุศลที่เฮ็ดไว้มื้อนี้ขอส่งไปถึงญาติธรรมสู่ผู้สู่คนนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้เด้อ อันความเจ็บก็อย่าได้ อันความไข้ก็อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อครับเด้อ ผมสมหวังกล่าวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนครับ เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ก็ดี ครับ ผมก็ขอกราบลาเพียงแค่นี้นะครับเด้อครับ สวัสดีครับ